ศุกร์ที่ 5 ธันวาคมนี้ งดจัดมวยศึกวันลุมพินี ล่าสุดนะครับ ทาง ONE Championship ได้มีการประกาศที่หน้าเพจ ONE Championship Thailand นะครับ ถึงการจัดมวยในวันศุกร์นี้หรือว่าศุกร์ที่ 5 ธันวาคม โดยทาง ONE Championship นะครับ ได้มีการประกาศผ่านทางด้านเพจ Facebook ของ ONE Championship Thailand โดยทาง ONE Championship นะครับ ได้มีการประกาศงดจัดการแข่งขันวันลุมพินีศุกร์ที่ 5 ธันวาคมนี้นะครับ และก็โปรดติดตามศึก ONE Fight Night 38 ที่จะมีขึ้นเช้าวันเสาร์ที่ 6 ธันวาคม 68 นะครับ และก็ศึกวันลุมพินีเนี่ยก็จะมาจัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในศุกร์วันที่ 12 ธันวาคม 2568 ซึ่งก็ได้มีการประกาศคู่ไปแล้วนะครับ สำหรับศึกวันลุมพินีนัดที่ 136 ศุกร์ที่ 12 ธันวาคม ซึ่งทาง ONE Championship ได้มีการประกาศคู่ของทางด้านพันพยัคฆ์เจอกับอีกหนึ่งนักมวยจีนชื่อดังฉงหยางนะครับ ในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวท ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันศุกร์นี้เนี่ยไม่มีมวยต่อยนะครับ และก็จะเป็นศึกใหญ่ของ ONE Championship ศึก ONE Fight Night นัดที่ 38 ซึ่งจะมีขึ้นเช้าวันเสาร์นะครับ ประมาณช่วง 9 นาฬิกาช่วงเช้าของวันเสาร์ที่ 6 ธันวาคมนะครับ เป็นศึก ONE Fight Night นัดที่ 36 และก็คู่เอกนำรายการนั้นมีการชิงแชมป์โลก MMA รุ่นเบนตัมเวทน้ำหนักไม่เกิน 145 ปอนด์ระหว่างฟาบริซิโอ อันดาเด และก็ผู้ท้าชิงจากมองโกเลียนะครับ ซึ่งในศึกเช้าวันที่ 6 ธันวาคมศึก ONE Fight Night 38 เนี่ยก็ยังมีนักมวยไทยชื่อดังของเราสองคนนะครับ ขึ้นทำศึก ONE Fight Night นัดที่ 38 ในครั้งนี้ด้วย นั่นก็คือชาโด้ สิงห์มาวินนะครับ เจอกับโมฮัมหมัด ยูเนส ลาบา และอารีฟ ส.เตชะพันธ์ เจอกับทางด้านลามาดาว ออลดาร์นะครับ ซึ่งคู่นี้ว่ากันว่านะครับ เป็นการชิงตั๋ว ใครชนะมีโอกาสที่จะไปชิงแชมป์โลกกับพระจันทร์ฉายนะครับ ในมวยไทยสตรอเวทน้ำหนักไม่เกิน 125 ปอนด์ เพียงแค่นักมวยไทย 2 คนนี้นะครับ ในศึก ONE Fight Night นัดที่ 38 ก็เป็นอะไรที่น่าดูมากๆ หลังจากนะครับจบศึก ONE Fight Night นัดที่ 38 ไปแล้วเนี่ยนะฮะ ก็จะมีศึกวันลุมพินีนัดที่ 36 กลับมาชกดังเดิมนะครับ และก็นับจากนั้นไปอีก 1 อาทิตย์ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งศึกใหญ่ที่แฟนมวยชาวไทย และแฟนมวยทั่วโลกรอคอยนะครับ เป็นศึกส่งท้ายปีที่ทาง ONE Championship นั้นจัดสัมมนาคุณนะครับให้กับ FC ONE Championship วันลุมพินีได้รับชมกันอย่างเต็มอิ่มกับนะครับ 12 คู่เอกที่ทาง ONE Championship คัดมาแล้วนะครับ เลือกสรรนักมวยดี นักมวยเด่น นักมวยดัง มาเสิร์ฟให้กับแฟนมวย FC ONE Championship และก็แฟนมวยไทย แฟนศึกวันลุมพินีทั่วโลกได้รับชมรับเชียร์กันนะครับ ซึ่งในวันนั้นเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่า มีหลายคู่ที่น่าสนใจมากๆเลย โดยเฉพาะคู่เอกนำรายการนะครับ คาดว่าน่าจะเป็นคู่ของตะวันฉายกับหมิงหยางที่จะชกกันในกติกาคิกบ็อกซิ่งน้ำหนักไม่เกิน 155 ปอนด์นะครับ และตามมาด้วยอีกหนึ่งคู่ที่พลาดไม่ได้เลยนะครับ คู่นี้เนี่ยยังไงยังไงนะครับ การชกต้องออกมาดุเดือดเลือดพล่านเลยนะครับ แล้วก็ต้องหน้าที่หนาๆนะครับของปตทเนี่ยจะต้านทานหมัดอันทรงพลังอันหนักหน่วงของกุหลาบดำได้ไหมนะครับ ขนาดโลโบที่เพิ่งเอาชนะวรพลไปนะครับ ซึ่งเป็นนักมวยต่างชาติเนี่ย และก็เจ้าตัวก็ถือว่ามีความอึดถึกทนเนี่ยก็ยังยอมรับเลยนะครับว่าหมัดของกุหลาบดำเนี่ยมันทนไม่ไหว มันทนไม่ได้จริงๆ หนักมากๆ และน่าจะเป็นอีกหนึ่งนักมวยนะครับในเวท 145 ปอนด์ที่ทางด้านโลโบเนี่ยยกย่องให้เป็นนักมวยที่หมัดหนักที่สุดคนหนึ่งในรุ่นนี้นะครับ และปตทที่ว่าอึดถึกทนนะครับ จะต้านทานหมัดอันทรงพลังของกุหลาบดำในไฟต์นี้ได้หรือไม่ คู่ต่อสู้นะครับที่ผ่านมาของปตทไม่ว่าจะเป็นอีเรียสและล่าสุดจะเป็นมาราเทสตาเนี่ยก็ต้องบอกนะครับว่าพลังกำปั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้หนักหน่วงรุนแรงเหมือนกุหลาบดำและการที่จะต้องนะครับเอาคางเนี่ยมารับหมัดของกุหลาบดำในไฟต์นี้นะครับ หน้าคางเคลือบเซรามิกของปตทนั้นนะครับจะทนทานถึงยกไหนนะครับ เป็นการวัดกันไปเลยนะครับ ระหว่างหมัดของกุหลาบดำเนี่ยหนักที่สุดในรุ่น 145 ปอนด์ไหม หรือจะเป็นปตทนะครับที่มีคางแข็งแกร่งที่สุดในรุ่น 145 ปอนด์เนี่ยแค่คิดนะฮะก็มันแล้วเนี่ยวันชกจะมันขนาดไหนแต่คู่นี้นะครับการันตีได้เลยว่าโบนัสแตก และที่สำคัญที่สุดนะครับพลเปเตรียมหามพลสนามเตรียมพร้อมสำหรับคู่นี้เพราะถ้าเกิดว่าหมัดของกุหลาบดำเนี่ยปตทยังลอยหน้าลอยตานะครับ เดินรับหมัดและก็มีสไตล์การชกแบบมวยไทยซอมบี้อย่างนี้นะฮะผมไม่ได้ดูถูกปตทนะครับแต่หมัดของกุหลาบดำล้อเล่นไม่ได้เลยนะครับยังไงยังไงในไฟต์นี้นะครับพลเปเนี่ยได้ทำงานอย่างแน่นอน และก็มาถึงอีกหนึ่งคู่นะครับ นักชกขวัญใจมหาชนแฟนมวยชาวไทย และก็นักมวยต่างชาตินะครับ ที่แฟนมวยชาวไทยของเรานั้น รู้จักมากที่สุดอีกคนหนึ่งนะครับ และก็ด้วยมารยาทวิธีการพูดหรือว่าเจ้าตัวนะครับที่สามารถสื่อสารภาษาไทยเนี่ยได้ดีเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นอีกนักมวยต่างชาติที่แฟนมวยชาวไทยเรานั้นเนี่ยให้กำลังใจนะครับ ติดตามชม ติดตามเชียร์สำหรับเซียซารานีเป็นนักมวยอิหร่านนะครับ แล้วก็เป็นนักมวยต่างชาติที่ขึ้นชกทุกไฟต์เนี่ยมันต้องบอกว่าตื่นเต้นและก็ชกได้สมศักดิ์ศรีทุกไฟต์และตอนนี้นะครับเจ้าตัวเนี่ยฟอร์มกำลังดีมากๆสำหรับเซียซารานีในขณะที่โจณัฐวุฒินะครับก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งนักชกสุภาพบุรุษที่แฟนมวยชาวไทยนะครับลูกเด็กเล็กแดงเนี่ยต่างชื่นชอบ และก็อยากจะเห็นโจนั้นคืนสังเวียนแฟนคลับในประเทศไทยของโจณัฐวุฒินั้นไม่น้อยเลย และก็การที่โจนะครับรับชกในศึกวันลุมพินีนัดสำคัญในไฟต์นี้ต้องบอกว่ายิ่งทำให้ศึกนี้เนี่ย แฟนมวยให้ความสนใจเพราะอยากจะไปดูทางด้านโจณัฐวุฒิขึ้นชกนะครับ และก็อยากติดตามว่าโจณัฐวุฒิเนี่ยหลังจากที่พ่ายแพ้น็อกสองไฟต์ติดกันนะครับให้ซุปเปอร์บอนแล้วก็มาแพ้น็อกให้คูยาเต้เนี่ย โจณัฐวุฒิยังจะสามารถที่จะกลับมาสู่ฟอร์มเก่งของตัวเองได้หรือไม่ และในช่วงนะครับที่ต้องบอกว่าเป็นช่วงท้ายนะครับเป็นช่วงสำคัญของโจนะครับเพราะถ้าเกิดว่าแพ้เซียซารานี่อีกครั้งเนี่ยทางด้านโจนะครับอาจจะมีแนวโน้มที่จะพิจารณาที่จะแขวนนวมได้นะครับ เพราะถ้าเกิดว่าเราดูไลฟ์สไตล์ของโจณัฐวุฒิแล้วนั้นเนี่ยเขาคงมีความสุขกับการได้ซ้อมมวยนะครับกับธุรกิจของเขาและก็กับงานของเขาที่ประเทศอเมริกา ซึ่งโจณัฐวุฒิในไฟต์นี้นะครับเป็นการชี้วัดอนาคต โจกับเส้นทางเดินใน ONE Championship ถ้าเกิดว่าเจ้าตัวสามารถนะครับเอาชนะดาวรุ่งอย่างเซียซาลานี่ได้อีกเนี่ยก็ยังมีอีกหลายไฟต์ให้โจณัฐวุฒินั้นล้างตาไม่ว่าจะเป็นไฟต์นะครับเจอกับทางด้านซูเปอร์บอนอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งในไฟต์นั้นเนี่ยการชกอาจจะจบลงเร็วไปนิดหนึ่งและทางด้านซูเปอร์บอนเองนั้นนะครับก็อยากจะชกในกติกามวยไทย และเจ้าตัวก็มีความมุ่งมั่นอย่างมากในการที่จะเป็นแชมป์มวยไทยให้ได้สำหรับซูเปอร์บอนหลังจากที่ต้องอกหักนะครับแพ้ให้กับทางด้านตะวันฉายถึง 2 ครั้ง 2 คราวด้วยกัน และถ้าเกิดว่าโจณัฐวุฒินะครับสามารถผ่านเซียซารานี่ไปได้เนี่ยเราก็อาจจะได้เห็นนะครับโจณัฐวุฒิเจอกับซูเปอร์บอนนะครับหรืออาจจะล้างตากับคูยาเต้ และถ้าเกิดว่าโจณัฐวุฒินั้นยังโชว์ผลงานได้ดี เราก็อาจจะได้เห็นโจณัฐวุฒิเจอกับทางด้านตะวันฉายอีกครั้งหนึ่ง ไฟต์นี้จึงเป็นไฟต์สำคัญ ไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่โจณัฐวุฒินั้นจะต้องชนะนะครับ ย้ำนะครับ จะต้องชนะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นงานที่ยากพอสมควรสำหรับโจณัฐวุฒิและการชกในไฟต์นี้ของทั้งคู่นะครับ โจกับเซียซาลานี่เนี่ยเป็นมวยสไตล์บู๊ดุดันด้วยกันทั้งคู่ ยังไงยังไงคู่นี้นะครับไม่รอดโบนัสโบนัสบอสชาตรีแตกอย่างแน่นอน ส่วนจะเป็นเซียซาลานี่หรือโจณัฐวุฒิก็ต้องติดตามนะครับสำหรับคู่นี้คู่นี้เนี่ยเชียร์ยากจริงๆนะครับเซียซาลานี่เนี่ยก็เป็นนักมวยต่างชาตินะครับที่เชียร์สนุกนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือมารยาทเนี่ยถ้าเกิดว่าเราติดตามรับชมรับฟัง ดูคลิปของช่องสินสมุทรอะไรพวกนี้เนี่ยก็มีสัมภาษณ์เซียซาลานี่บ่อยเนี่ยเซียซาลานี่เนี่ยถือว่าเป็นนักมวยนะครับที่น่ารักเลยนะครับน่ารักเลยในเรื่องของนิสัยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยน่าสนับสนุน ในขณะที่โจนะครับก็เป็นนักมวยตัวอย่างในเรื่องของการใช้ชีวิต ความเป็นสุภาพบุรุษของโจณัฐวุฒิซึ่งคู่นี้นะครับต้องเรียนตามตรงเลยว่ารักพี่เสียดายน้องจริงๆสำหรับคู่ของโจและเซียซารานี่มาถึงอีกหนึ่งคู่หนึ่งนะครับที่ทาง ONE Championship เนี่ยประกบ ได้ดีมากๆนะครับ เป็นการประกบที่เกินความคาดหมาย ระหว่างทางด้าน 3A และก็เจ้าเสือใหญ่ ทางด้านเจ้าเสือใหญ่นะครับ ลดรุ่นจาก 135 ที่ดูแล้วเนี่ยเสียเปรียบนักมวยต่างชาตินะครับ และถ้าเกิดว่ามาชกในเวท 135 มุ่งตรงไปในกติกาคิกบ็อกซิ่งตามที่หัวหน้าค่ายนะครับของเจ้าเสือใหญ่ได้ประกาศและก็ได้ให้สัมภาษณ์ไว้เนี่ยคือฮาริฟเนี่ยไปทางด้านมวยไทย ส่วนเจ้าเสือใหญ่นั้นเนี่ยไปในทางคิกบ็อกซิ่งก็น่าจะเป็นหนทางที่ดีนะครับเพราะรูปร่างของเจ้าเสือใหญ่เนี่ยชกในเวท 125 ปอนด์เนี่ยก็น่าจะเป็นอะไรที่น่าจะไปได้ไกล และก็มีโอกาสที่จะไปถึงแชมป์ได้นะครับ แต่ก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นเนี่ยจำเป็นที่จะต้องผ่านด่านสำคัญอย่าง 3A ไม่ใช่งานง่ายของเจ้าเสือใหญ่นะครับ และน่าจะเป็นอะไรที่หักปากกาเซียนได้อีกครั้งหนึ่งหากเจ้าเสือใหญ่นั้นประมาท 3A เพราะประสบการณ์ 3A นั้นเนี่ยมีมากกว่าเจ้าเสือใหญ่ คู่นี้นะครับโอกาสแพ้ชนะ 50-50 ในมุมมองผม 3A 42 เจ้าเสือใหญ่ 24 18 ปีนะครับ แต่สำหรับ 3A นั้นเนี่ยไม่ใช่ปัญหานะครับ และเจ้าตัวนั้นเนี่ยต้องบอกว่าการกลับมาภาคใหม่ในครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่โจนาธานเดเบล่านะครับ และพระจันทร์ฉายเนี่ยเอาชนะแก่ยากและในไฟต์นี้เช่นกันนะครับ ระหว่างเก๋ากับสดเนี่ยใครจะสามารถชนะ เป็นอะไรที่ผมเนี่ยนะฮะไม่กล้าฟันธงถึงแม้จะรู้ดีว่าเจ้าเสือใหญ่สดกว่าอายุมากกว่านะครับ แต่เทคนิคของ 3A นั้นเนี่ยก็ไม่ธรรมดา และ 3A ก็ได้พิสูจน์ตัวเองให้เห็นแล้วว่าเขานะครับยังอยู่ในระดับสุดยอดอายุไม่ใช่ความหมายอาจจะมีผลแต่มันมีผลแค่นิดเดียว คู่นี้น่าลุ้นมากๆ ถือเป็นการประกบคู่มวยนะครับ ทั้ง 4 คู่ที่ผมชื่นชอบเนี่ยออกมาเนี่ยได้ตื่นเต้นมากๆสำหรับมุมมองของผมเนี่ยผมให้ศึกนะครับศึกใหญ่เนี่ยประจำไตรมาสวันที่ 19 ธันวาคมนี้เนี่ยน่าดูกว่าศึกวัน 173 อีกนะฮะมุมมองของผมนะฮะซึ่งยังไงยังไงห้ามพลาดเด็ดขาดแล้วก็ยินดีสำหรับท่านไหนนะครับที่ได้ไปชมในเวทีเนี่ยบอกเลยนะครับว่าคุ้มสุดๆ ส่วนท่านไหนนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดก็รับชมจากที่บ้านกันเหมือนเดิมนะครับ ขอให้ทุกท่านนั้นมีความสุขกับการรับชมมวยonechampionship ที่เหลืออยู่นะครับก่อนที่จะสิ้นปีนี้และย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าศึกวันลุมพินีวันที่ 5 ธันวาศุกร์ที่ 5 ธันวานี้ทางonechampionship ทางวันลุมพินีไม่ได้มีการถ่ายทอดสดนะครับ จะเริ่มถ่ายทอดสดอีกครั้งนั่นก็คือ ONE Fight Night 38 6 ธันวาคม ช่วง 9 โมงเช้านะครับ และก็วันที่ 12 ธันวาคมศุกร์ที่ 12 ธันวาคม ก็จะกลับมาถ่ายทอดศึกวันลุมพินีเช่นเคยนะครับ และก็นัดใหญ่ส่งท้ายปีของonechampionship วันที่ 19 ธันวาคมห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ขอบคุณมากนะครับที่รับชมรับฟัง aek studio ขอขอบคุณครับ